ประยุกต์ ซึ่งผมจะอธิบายนะครับ อธิบายและมีที่เล็กๆน้อยๆ ฝากให้ไปในคลิปนี้อ่าดูเหมือนจะ basic แต่ผมก็มี trick เกร็ดความรู้ให้ท่านเอาไปพัฒนาระบบวงจรของของท่านที่อยู่ที่บ้านนะให้มันดีขึ้นนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลย เริ่มจากอนุกรมก่อนอ่าการต่ออนุกรม การต่ออนุกรมเนี่ยนะ มันจะเพิ่มโวลต์นะครับ แล้วก็วัตต์ การต่อขนานจะเพิ่มแอมป์แล้วก็วัตต์ แต่ทีนี้ผมไม่อยากให้ท่านไปดูวัตต์มากนะอ่าไม่อยากให้ท่านไปดูวัตต์มาก เพราะมันมันมีคนถามเยอะว่า ถ้าแผงสามร้อยวัตต์ไปต่อกับแผงสองร้อยวัตต์ได้ไหมเออคือเอาวัตต์มาคุยกันอีกแล้วอืมไม่ไม่เอา ผมอยากให้ให้ไป fix ที่โวลต์นะครับ แล้วก็แอมป์เพราะไอ้สองตัวเนี้ยมันเป็นถ้าเราได้ค่าสองตัวนี้ยังไงเราก็ได้ค่าวัตต์ถูกต้องไหมเออเพราะฉะนั้นแล้วหลายท่านจะถามเกี่ยวกับวัตต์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 บางทีมันมันบอกไม่ได้นะครับ มันมันบอกไม่ได้ว่าเออแผงสองร้อยวัตต์จะอนุกรมกับสามร้อยวัตต์ได้ไหมอะไรประมาณเนี้ยหรือแผงหนึ่งร้อยวัตต์อนุกรมกับแผงร้อยวัตต์ได้ไหมหรือขนานกับแผงร้อยวัตต์ได้ไหมแต่ถ้าแผงร้อยวัตต์ของท่านมันมันเป็นอะไรเป็น half cell อย่างเงี้ยหรือมันเป็นเอ่อ amorphous อย่างเงี้ยเออแล้วมันร้อยวัตต์เท่ากันเนี่ยท่านจะเอาแผง amorphous ไปขนานกับแผงธรรมดาได้ไหมโอ้โหโวลต์มันมหาศาลมาก amorphous จริงไหมทั้งที่วัตต์มันเท่ากันมันแล้วมันมันจะคุยกันยากนะครับ มันจะคุยกันยาก มันจะตอบไม่ได้นะครับ คุยกันที่โวลต์แล้วก็แอมป์ดีกว่าอ่าทีนี้สิ่งที่ผมอยากให้ท่านเข้ามาดูก็คือ ให้ท่านจำเลยนะว่า อนุกรมนะครับแอมป์มันต้องเท่ากัน มันถึงจะดีนะครับ การขนานโวลต์ต้องเท่ากันมันถึงจะดี มันมีแค่นี้อ่าท่านไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตัวดำๆเนี่ยท่านรู้กันทุกคนอยู่แล้วแหละว่ามันต่อแล้วได้อะไรนะครับสำหรับมือใหม่ที่เข้ามาดูนะที่ยังไม่รู้นะโอ้ท่านได้ความรู้แน่นอนและท่านมีความเข้าใจแน่นอนในคลิปนี้นะเออท่านเอาไปประยุกต์ใช้งานได้เลยนะครับผมอยากให้ท่านจำตัวแดงๆมากกว่า อนุกรมข้อแม้เดียวเลยแอมเท่ากัน ขนานข้อแม้เดียวเลย ก็คือโวลต์เท่ากัน แค่นั้นไม่ไม่ได้คุยเรื่องวัตต์เลยมีแค่นั้นนะครับท่านท่านท่านจำสองตัวนี้ได้นะคำถามต่างๆ ท่านก็จะเคลียร์ว่าอันนั้นต่อกันนี้ได้ไหมอันนี้อนุกรมอันนี้ขนานกันนั้นได้ไหมอ่ามันจะเคลียร์ไปเลยตรงนี้นะครับท่านจำแค่นี้เลยอ่าทีนี้ผมก็จะพามาดูอ่าเป็นแผนภาพเพื่อความเข้าใจง่ายอีกอ่าผมก็คิดอยู่นะว่าผมจะทำยังไงอธิบายให้คนเขาเข้าใจง่ายๆนะครับ โดยการเอาแผนภาพมา เพราะว่าบางทีแค่พิมพ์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 ไปไปอ่านบางคนอ่านแล้วก็ยังไม่เข้าใจก็ยังงงไม่ไม่ไม่เข้าใจการทำงานของมันจริงๆ คือเข้าใจได้แค่ตัวหนังสือแต่มองไม่เห็นภาพ ผมก็ตั้งใจเอาทำภาพให้เห็นเลยอ่าเนี่ยทำภาพให้เห็นไปเลย คนมาดูใหม่อ่าคนเริ่มต่อใหม่จะได้เข้าใจว่าทำไมเขาต้องบอกอนุกรมทำไมเขาต้องบอกขนานอ่าท่านจะได้รู้เหตุผลพอท่านรู้เหตุผลแล้วท่านจะได้ไม่ต้องตามตามเขาท่านก็สามารถเอาไป เอาไปเออเขาเรียกว่า ต่อยอดได้อีกเออไม่ต้องตามที่เขาบอกเขาบอกขนานอย่างเดียวนะเออแต่ถ้าท่านรู้เงี้ยท่านเอาไปประยุกต์ได้ไปผสมได้ปะเอออะไรประมาณเนี้ยนะเออประมาณนี้ ทีนี้ผมเปรียบเทียบให้คือโวลต์เนี่ยโวลต์เปรียบเสมือนแรงดันแรงดันก็คือขึ้นไปนะขึ้นไป ส่วนแอมป์ก็คือกระแสนะครับกระแสก็คือความกว้างของมันอ่ะตีเป็นความกว้างแล้วกันเพื่อความเข้าใจง่ายเนาะ ฝั่งโวลต์เนี่ยจะมีสิบสองโวลต์ยี่สิบสี่โวลต์สามสิบหกโวลต์อ่าแอมป์ก็มีห้าสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อยแอมป์ประมาณนั้นนะครับ ทีนี้เปรียบเทียบง่ายๆนะครับการขนานเนี่ยผมเขียนว่าขนานได้ ขนานได้เพราะว่า สิบสองโวลต์ห้าสิบแอมป์กับอีกอันนึงแบตอีกลูกนึงสิบสองโวลต์หนึ่งร้อยแอมป์ ขนานทำไมขนานได้อ่ะท่านดูกราฟมาขนานได้ไหมล่ะ เพราะมันเท่ากันเห็นไหม มามันกลายเป็นสี่เหลี่ยมที่เท่ากันที่สวยงามท่านจะเอามาอีกก้อนหนึ่งก็ได้ สองร้อยแอมป์ท่านก็เพิ่มไปได้ นะเพิ่มไปได้แต่ขออย่างเดียวให้โวลต์เนี่ยมันเท่ากันให้เนี่ยเนี่ยเนี่ยให้มันเป็นเส้นเดียวกันเนี่ยเออถ้าจะเพิ่มยืดออกไปก็เรื่องของท่านเถอะ นะครับยืดออกไปได้ แต่ทีนี้ระบบที่ไม่แนะนำนะครับที่ไม่แนะนำนะ แนะนำก็คือการแบบนี้ ห้าสิบแอมป์เหมือนกันแต่นี่เป็นยี่สิบสี่โวลต์นี่สิบสองโวลต์เป็นไง มันไหม เป็นไงเส้นสีแดงเป็นไงเห็นไหมครับ มันไม่เป็นแบบนี้ไงมันไม่เรียบสวยงามแบบนี้มันจะเป็นอย่างนี้สุดท้ายแล้วท่านจะใช้งานได้ไม่เต็มที่ อ่าใช้งานได้ไม่เต็มที่แล้วระบบท่านก็จะมีปัญหาอีกแหละ ผมก็เลยบอกว่าขนานไม่ได้อย่าไปขนานมันเถอะเอออย่าไปขนานมันเถอะเอาท่านต่อขนานยังก็ได้ให้ให้ไม่ได้แบบนี้เออให้ไม่ได้แบบนี้ นะครับแค่นั้นเองอ่าการขนานมีแค่นี้นะครับ โวลต์เท่ากันอ่าจำไว้เลยโวลต์เท่ากันกี่แอมป์เรื่องของมันแต่โวลต์ต้องเท่ากันก่อนอ่าโอเค ต่อไป การอนุกรม อ่าการอนุกรม ก็อย่างที่ผมบอกนะครับการอนุกรมก็คือแอมป์ต้องเท่ากัน อ่าแอมป์ต้องเท่ากันแต่นี่ผมทำกราฟผิดไปหน่อย นะครับกราฟผิดไปหน่อยนะเนี่ยนะ <laughs> เออ อ่ะเรามาดูฝั่งที่อนุกรมไม่ได้หรือไม่ดีนะครับ จริงอยู่ที่โวลต์มันเท่ากันนะโวลต์มันเท่ากัน อันนี้ห้าสิบแอมป์อันนี้หนึ่งร้อยแอมป์ถามว่าเอ้ามันก็เหมือนกับเมื่อกี้นี่มันสวยงามดีนี่มันมันจะ ไปไม่ได้เออไปไม่ได้ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าอันนี้มันสวยงามแต่ทำไม มันกลับไปไม่ได้ เออแต่ฝั่งนี้จริงๆผมต้องทำ ทำแอมป์ห้าสิบแอมป์แล้วขึ้นเป็นยี่สิบสี่โวลต์นะ เออขึ้นยี่สิบสี่โวลต์สิบสองโวลต์อนุกรมกับยี่สิบสี่โวลต์ได้แค่แอมป์เท่ากันได้ได้อ่าได้ แต่ถ้าไปเป็นแบบเนี้ยอ่าต่อเหมือนต่อเหมือนขนาดแบบเนี้ยเห็นไหมแต่ถ้าขนาดแบบเนี้ยมันมันต่อได้ใช่ไหมเออมันใช้งานได้แต่ขนาดถ้าเป็นแบบเนี้ยไม่ใช้งานไม่ได้ใช่ปะเออมันจะสลับกันนะ ส่วนตรงนี้ทำไมอนุกรมไม่ได้ท่านดูร้อยแอมป์กับห้าสิบแอมป์ นะไฟมันจะออกยังไง อ่าไฟมันจะออกยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูกัน ปั๊บนี่เป็นแบบนี้ ถ้าท่านเอาแอมป์น้อยกับแอมป์มากไปใส่นะครับแอมป์น้อยแอมป์มากไปใส่มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ อ่า แบตท่านมันจะใช้ได้แค่นี้แค่ครึ่งเดียวเนี่ยเนี่ยแค่ครึ่งเดียวเห็นไหมท่านต่อไปสองร้อยแอมป์เถอะแล้วแบตก้อนนี้มันอยู่แค่สิบแอมป์มันท่านก็ใช้งานได้แค่ช่วงเนี้ย เอออีกอีกที่เหลือเนี่ยมันใช้ไม่ได้เลย นะมันใช้ไม่ได้เลยนะครับ นี่ผมเปรียบเทียบให้จะเป็นอย่างนี้เลยนี่เห็นปะ เห็นไหม เนี่ยมันจะถูกบีบแทนที่มันจะได้ออกแบบออกแบบแบบท่อใหญ่ๆแบบออกปื๊ดไปทีเดียวมันกลายเป็นว่าไอ้แบตลูกเล็กไปบีบมันไว้มันก็ออกได้น้อยลงนะออกออกใช้งานได้น้อยลงอ่ะ อ่ามันทำได้แต่ผมไม่แนะนำผมบอกแบบว่ามันมันไม่ดีอ่ะเอออย่าไปทำนะครับมันไม่ดี ในเมื่อเรารู้แล้วว่ามันไม่ดีเราก็ไม่ต้องทำนะเราก็ไม่ต้องทำเราก็ทำแบบนี้นะครับทำให้มันปกติอ่ะเออทำให้มันปกติแบบเนี้ย เนี่ยหรือแบบเนี้ยให้มันปกติไปเลยนะครับ ถ้าท่านต่อไม่เท่ากันหรือมัน อย่างที่ผมบอกถ้ามันมันเลยโจทย์ตรงนี้ไปเนี่ย วงจรท่านก็จะมีปัญหาแล้ว เออนะครับวงจรท่านมีปัญหาแล้ว แอมไม่เท่ากัน พอท่านเอาไปใช้แทนที่มันจะกลายเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบแอมป์เปล่านะครับมันอาจจะเหลือแค่ร้อยแอมป์ก็ได้ นะครับมันหายไปครึ่งหนึ่ง เออถ้างั้นท่านเอาตัวนี้ออกเอาใช้ลูกเดียวพอกันนะตัวนี้ไม่ต้องใช้หรอกใช้ลูกเดียวพอเพราะว่าถ้าท่านต่อไปมันร้อยสิบแอมป์ใช่ไหม พอต่อแล้วมันใช้งานแบบนี้เท่ากับว่าท่านใช้ไอ้ลูกนี้ได้แค่ห้าสิบแอมป์มันก็กลายเป็นร้อยแอมป์ท่านเอาลูกเดียวดีกว่าถ้างั้นเนี่ย จริงไหมเออนั่นแล้วก็ดูนี่เป็นตัวอย่างนะครับหวังว่าจะได้ความรู้กัน ฮะไปต่อนะครับไปต่อกันที่อีกอันหนึ่งก็คือการผสม วงจรผสม อันนี้คือวงจรผสมแบบทั่วทั่วไป อ่าใช้แบบทั่วๆไปการผสมอ้าวมันก็ เขาก็ต่อกับแบบนี้มันก็เบสิกอยู่แล้วใช่ไหมครับมันก็ไม่ได้ผิดอะไรโอเคมันไม่ได้ผิดอะไรมันไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกครับต่อมันก็ต่อได้นะครับ แต่ทีนี้มันจะมี นะมันจะมี หลายท่านที่ยังยังเขาเรียกว่าไงล่ะ จำภาพเก่าๆก็คือแบบเนี้ยเออถ้า ถ้าอนุกรม ถ้าอนุกรมแล้วก็ต้องเป็นแบบนี้ปึ๊บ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 อ่ามีแค่นี้ใช่ไหมอนุกรมอ่าท่านจำภาพนี้เอาไว้ พอต่อขนานท่านก็ต้องจำปึ๊บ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 อย่างเงี้ยสองเส้นอ่าขนาน อันนี้คือภาพที่เราจำกันมาตั้งแต่ ตั้งแต่เรียนหรืออะไรก็แล้วแต่ทุกที่เขาก็จะสอนแบบประมาณนี้ถ้าผสมก็แบบนี้ อนุกรมแล้วก็ไปขนานกันเป็นอนุกรมสองชุดนะขนานชุดหนึ่งจบก็ไปใช้ไฟ อ่าเราก็จะจำแบบนี้มันทำให้เราอาจอาจจะไปประยุกต์ต่อไม่ได้นะครับไปคิดต่อเพิ่มเติมไม่ได้เพราะเราไป ไปจำภาพตัวนี้เอาไว้เออจำภาพตัวนี้ไว้อ่ะท่านดูทางทางเดินไฟนะ <coughs> สมมติมันมาทางนี้นะปึ๊บปึ๊บวิ่งมานี่ลงมาปั๊บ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 ไปเลยไหม สมมุตินะสมมุติ แบตท่านมีปัญหาลูกเนี้ย ใช่ไหม อ่าถ้าลองดูไล่มาปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ้าวไปไม่ได้ใช่ไหมอันนี้วิ่งมาปึ๊บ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 อ้าวตันดิไปไม่ได้ พอมาจบที่ลูกนี้ จะเป็นอะไรก็ก็แล้วแต่ลูกเนี้ยอ่าจะ น็อก น็อกอ่าน็อกมั้งเอออาจจะน็อกเอออาจจะมีปัญหาหรือ หรือใส่เอ่อใส่ขั้วไม่แน่นก็แล้วกันเออก็ได้เหมือนกันนั่นแหละแต่ว่ามันมีปัญหาแล้วกันอ่ะมันไม่มีปัญหา ระบบท่านก็มีปัญหาทันทีเพราะว่าวงจรมันไม่ได้ ใช่ไหม เออแต่ถ้าเรา ไปต่อยอดอ่าไปต่อยอดอีกอันหนึ่ง ปึ้งนี่ เป็นไง อ่าหลายหลายท่านพอมองแล้วก็ปุ๊บรู้เลยว่าเออว่ะ แบบนี้ก็ต่อได้นี่หว่า มันก็เหมือนกันเมื่อกี้นี้แหละ เหมือนกันแต่เพียงแค่นะครับเพียงแค่ เราเพิ่มสายไฟตรงนี้ให้มันไปหน่อยเนี่ยแค่สองเส้นเอง ใช่ไหม เอาเมื่อกี้ไม่มีเห็นไหมเอออันเนี้ยเพิ่มสายไฟเข้าไปเห็นไหมไม่ต้องไป ซื้ออุปกรณ์อุปกรณ์อะไรใหม่เลยแค่ท่าน เปลี่ยนรูปแบบการการจ้ำสายไฟเพิ่มเข้าไปนะมันก็จบ แต่ถ้าพูดกันง่ายๆนะครับถ้าพูดง่ายๆถ้า เริ่มต้นนะเริ่มต้นต่อเลยนะเริ่มต้นต่อเลยนะ ท่านเอาแบตสองลูกเนี่ยนะ มาขนานกันก่อนเลยบวกใส่บวกลบใส่ลบอ่าแยกไว้ชุดหนึ่ง อันนี้ก็เหมือนกันบวกใส่บวกลบใส่ลบแยกไว้ชุดหนึ่ง เสร็จแล้วท่านก็จับมาอนุกรมกันนี่ นี่ แล้วก็ต่อไปใช้งานปึ๊บ อ่าปกติเราจะต้องต่อ ต่ออนุกรมก่อนใช่ไหมแล้วค่อยไปขนานไอ้เราก็เปลี่ยนใหม่ต่อเป็นขนานก่อนแล้วค่อยอนุกรม อ่า ผมก็ได้ได้ทริคแบบนี้มาจากท่านอาจารย์ไก่นั่นแหละเออท่านก็ทำให้ดูนั่นแหละผมก็เลยเออมันก็น่าสนใจเว้ยน่าจะเอามาสอนเอามาบอกต่อเพื่อนๆนะครับได้เอาไปใช้งานกันเออมันเป็นทริคเล็กๆน้อยๆที่หลายคนมองข้าม นะหลายคนจะมองชาร์จยังไงใช้ตัวแปลงไฟอะไรคือคนไปมองตรงนั้นหมดเลยแต่ว่าท่านอย่าลืมว่าไอเนี่ยเป็น basic ที่สุด แล้วสำคัญที่สุดด้วยต่อให้ท่านใช้ charger ดีแค่ไหนถ้าการเดินสายไฟของท่านพลาด จบเลย ครับสายไฟผิดไซส์หรืออะไรต่างๆนานามันเกิดความร้อนเกิดค่าสูญเสียผิดเลยเพราะมันมัน มันจะแย่เลยนะครับทั้งระบบท่านก็จะแย่ไปเลย อ่าเพราะฉะนั้นแล้ว การต่อวงจรผมว่าสำคัญนะสำคัญมากเลยนะครับอ่าแต่หลายคนมองข้ามมันไปเท่านั้นเอง ทีนี้เรามาดู การเดินวงจรหน่อยว่าการเดินของสายไฟอ่ะเออ มันท่านคิดมันจะล่มไหม เออสมมติว่า ว่าไอ้ลูกเนี้ยมันมีปัญหาท่านคิดมันจะล่มไหมล่ะ เออเห็นไหมท่านเริ่มมองด้วยตาเปล่าท่านก็รู้แล้วมันไม่ล่ม ใช่ไหมเพราะไงวงจรมันก็เดินได้ไฟมันเดินได้ยกเว้นอันนี้มันเดินไม่ได้ ใช่ไหมแต่อันนี้มันเดินได้นี่มันมีเส้นทางให้มันเลือกเยอะเออมันก็เดินปุ๊บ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 มันไปให้บทท่านก็ใช้งานได้ เออใช้งานได้ไม่ล่มนะครับแต่ท่านเอาไปเอาไปเอ่อ up level ของท่านดูเนี่ยเอาไป up level ของท่านดูนะการต่อ แบตเตอรี่ของท่านดูในบ้านเนี่ยเออถ้าใครดูคลิปนี้จบแล้วเออเว้ยปกติต่อแบบนี้ว่ะ เออเอาเพิ่มหน่อยเพิ่มสายไฟมันหน่อยเออเอาไปสองเส้นอ่าบวกใส่เส้นหนึ่งลบใส่เส้นหนึ่งไกลแบบนี้ไอ้ไกลแบบนี้ตุ๊บ เห็นไหมท่านได้อัพระบบของท่านแล้วอ่าได้อัพระบบของท่านแล้ว เออเห็นไหมแค่นี้เองนะครับแค่นี้เอง แล้วการต่อ ผสมเนี่ย มันสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับแผงโซลาร์เซลล์ได้ อ่าใช้ไงใช้ไง อ่าใช้ไงไปดูปึ้ง อืมมาแล้วนี่ครับ ปกตินะครับปกติเราต่อแผงโซลาร์เซลล์ใช่ไหม ถ้าถ้าเราต่อผสมอ่ะเราจะไม่ได้ต่อแบบนี้ อันนี้ก็เหมือนกันเหมือนกันต่อแบตเห็นปะ เหมือนกัน หลักการง่ายๆนะครับหลักการง่ายๆของการต่อวงจรผสมอันนี้คือเราต้องการแอมป์เพิ่มใช่ไหมแอมป์เพิ่มไปสิบหกแอมป์ใช่ไหม อ่าให้เราไปต่อขนานมันก่อนเอาแผงสองแผงเนี่ยมาขนานก่อนเลยเออลบบวกลบใส่บวกบวก บวกกับบวก ขนานไปสองแผงสองแผงสองแผง เสร็จแล้วท่านค่อยจับ แต่ละชุดเนี่ยมาอนุกรมกันทีหลังบึ๊บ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 แบบนี้ แล้วก็ต่อไปใช้งาน ก็ได้หนึ่งร้อยยี่สิบโวลต์สิบหกแอมป์เหมือนกัน อ่าทีนี้ การต่อแบตแบบนี้หลายท่านอาจจะไม่ค่อยเจอปัญหานักนะครับแต่ถ้าท่านประยุกต์เอาไปใช้กับแผงแบบนี้ ปัญหาท่านจะลดลงนะท่านลองไปทำเลยนะ อ่าอันนี้คนแบบเอ้ยมันมันก็ปกติเพราะแบตแบตไม่ได้ล่มอยู่แล้วบ่อยๆใช่ไหมแต่ที่เจอปัญหาบ่อยสุดคือไอ้ตัวนี้ บางบ้านเนี่ยมันไม่เอื้อไงมันไม่เอื้อ ติดตั้งไว้ปั๊บบางบางแผงเนี่ยมันมีเงาต้นไม้บัง สมมติแผงเนี้ยมีต้นไม้ปลูกเนี่ยมันบังแผงเนี้ยไปบังไปครึ่งนึง เออหรือบังไปสองแผงอะไรประมาณเนี้ย แต่ที่เหลือไม่บังแต่โวลต์ตกมหาศาลเลยแบบวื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 บเลยใช้งานแทบไม่ได้เลย อ่าแต่ถ้าท่านต่อแบบเนี้ย ถึงบังไปอ่ะมันก็ตกนิดเดียว เพราะวงจรมันไม่ได้ขาดไง อ่าวงจรไม่ได้ขาดแบบนี้ไง ฮะอันนี้วงจรมันขาดใช่ไหมเออถ้าเงาบังเนี่ยอันนี้วงจรไม่ขาดไง เออเห็นไหมนะเนี่ยท่านได้ทิกเล็กๆไปแล้ว เออจากแค่เข้ามาฟังว่าวงจรอนุกรมขนานเป็นยังไงแล้วก็ผสมยังไง เออผสมแบบธรรมดานะครับผสมแบบธรรมดาคือแบบนี้เออแต่ถ้า up level หน่อยก็เป็นแบบนี้อ่าแล้วก็เอามา up อีกทีนึงนะครับประยุกต์อีกทีนึงใช้แบบนี้อ่าใช้รวมกับแผงเนี่ย ใครมีแผงตั้งอยู่หน้าบ้านนะตอนนี้นะนะจะกี่แผงก็ช่าง จะเป็นสี่แผงหกแผงแปดแผงนะถ้าท่านต่อวงจรผสมอยู่นะ ท่านเอาไปประยุกต์เลย นะครับเอาไปประยุกต์เลยอ่าพรุ่งนี้นะไปหาซื้อสายไฟมาเลยนะหรือใครมีสายไฟนะ ไปเลยครับใต้แผงต่อเลยเดินใหม่ รับรองปัญหาท่านก็จะ ลดลงอ่ามันอาจจะไม่หมดไปแต่มันลดลง มันดีขึ้นอ่ะ อ่าลดลงมันดีขึ้นอ่า โอเคก็มีประมาณนี้ที่ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ มันก็คงไม่ไม่นานมากจนเกินไปเนาะเพราะมันเป็นเรื่องเบสิกง่ายๆนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะมีคลิปนึงจะมีคลิปนึงมาอธิบายให้เพราะว่ามีมือใหม่เนี่ยเข้ามาฟังคลิปผมแล้วเขาบอกว่ามันไม่เข้าใจ เออเขาไม่เข้าใจเขาเอ่อช่วยช่วยทำคลิปเริ่มต้นได้ไหมเขาบอกเออผมก็ลืมคิดไปเนาะว่า คนที่เขาเพิ่งเข้ามาเริ่มเล่นเนี่ยเขาก็ไม่มีแหล่งข้อมูลที่เข้าใจง่ายๆเขาไม่มี เออเขาไปหาถามคนอื่นหรือถามอะไรเนี่ยมันก็จะมีแบบว่า คือคนที่เขาเล่นกันไปไกลๆแล้วอ่ะเออเขาจะไม่ค่อยอธิบายเรื่องกับพวกนี้เท่าไหร่ อ่าผมก็เลยอธิบายให้ฟังแล้วก็มี ทริคเล็กๆน้อยๆใส่เข้าไปให้อีกทีนึง อ่าใส่เข้ามาให้อีกทีนึงนะครับ อ่าอันต่อไปผมจะพูดถึงนะครับผมจะบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ผมจะพูดถึงเกี่ยวกับระบบต่างๆอ่าจะมีอะไร off grid on grid hybrid high volt ต่างๆนะครับ grid กู้อ่าอะไรต่างๆมาเนี้ยผสมไฟอ่าเรียกผสมไฟนะครับ ผสมไฟบ้านผสมไฟอะไรคือทุกวงจรที่ผมทำลงไปเนี่ย มันก็มีทั้งทั้งหมดแหละที่มี on grid off grid hybrid เออผสมไฟต่างๆ แต่หลายท่านอาจจะไม่เข้าใจบางคนก็ส่ง มาให้ผมดูว่าเออ มันนี่มันต่อยังไงมันนี่ใช้งานยังไงมันทำงานยังไงทำไมนี่ off grid เขาจะใช้แบบไหนดี เออเขาใช้แบบไหนดี ผมจะบอกหลังหลังจากคนที่ดูคลิปนี้นะผมจะบอกเลยนะว่าให้ท่านไปคิดง่ายๆเลยว่า ถ้าบ้านท่านมีไฟฟ้าเข้าถึงนะผมเล่นระบบไฮบริดไปเลย on grid ไปซะ ถ้าท่านไม่อยากยุ่งกับไฟฟ้าก็เล่นไฮบริดหรือไม่ก็ผสมไฟที่ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับ เพราะว่า ถ้าไฟฟ้าเข้าถึงนะ ท่านใช้โซลาร์เซลล์เฉพาะกลางวันเถอะ กลางคืนใช้ไฟหลวงไปซะ นะครับใช้ไฟหลวงไปซะเพราะว่าค่าแบตเตอรี่กับค่าเสื่อมเสียแบตเตอรี่เนี่ยที่ท่านต้องดูแลมันเนี่ย มันสำหรับผมนะผมมองมันยังไม่ค่อยคุ้มคุณคุ้มทุนเท่าไหร่นัก เพราะค่าแบตมันแพงมาก แล้วมันก็สามารถเสียได้ทุกเวลามีปัญหาก็บ่อย อ่ามีปัญหาก็บ่อยนะครับ จะเป็นลิเธียมลิเธียมก็เถอะเดี๋ยวก็มีปัญหา แรงดันไม่เท่ากันมั่งอันนั้นมั่งอันนี้มั่งวุ่นวายนะครับแล้วแบตมีค่าตัวที่แพงมาก เออมีค่าตัวที่แพงมากถ้าท่านจะเล่นนะผมแนะนำให้ท่านน่ะ ไปใช้แผงโซลาร์เซลล์เฉพาะกลางวัน กลางคืนใช้ไฟหลวง อ่าใช้ไฟหลวงถ้าท่านกลัวว่า อ่าใช้ค่าไฟกลางคืนเยอะใช่ไหมท่านไปเปลี่ยนหม้อเป็น ที โอ ยู ค่าไฟหลังจากสี่ทุ่มไปมันจะถูกมาก อ่ามันจะถูกมากๆนะครับท่านลองไปศึกษาดูนะหม้อ ที โอ ยู นะ เพราะฉะนั้นแล้วท่านทำยังไงก็ได้ให้ระบบโซลาร์เซลล์ท่านเนี่ยเลี้ยงไฟจนถึงประมาณสี่ทุ่ม แล้วหลังจากนั้นค่าไฟท่านจะถูกมากนะครับแต่กลางวันมันจะแพงไงแต่เราไม่ต้องซีนี่เพราะว่ากลางวันเราใช้โซลาร์เซลล์ อ่าคือเราไม่ต้องไปแบบใช้โซลาร์เซลล์แบบเต็มรูปแบบกลางวันและกลางคืนนะครับ มันลงทุนสูงและก็สูงมากด้วย แต่ท่านอย่าลืมว่ามันมีมันมีค่าเสื่อมเสียคุณภาพของมัน มันเสื่อมได้ทุกๆวัน ไม่มีอะไรแน่นอนเสมอไปนะครับ ส่วนระบบ off grid off grid นะครับ คนที่ไม่มีไฟฟ้าเข้าถึงท่านจำเป็นต้องเล่น off grid ท่านก็เล่น off grid แต่จะทำไงให้มันประหยัดล่ะ อ่า ก็คือท่านปรับตัวท่านเองไง ใช้แบตให้น้อยลง นั่นหมายความว่าท่านใช้ไฟกลางคืนให้น้อยลง หันมาใช้ไฟกลางวันให้มากขึ้น อ่า แต่ก่อนอาจจะชอบรีดผ้าตอนเย็นตอนมืดใช่ไหม ท่านก็เปลี่ยนใหม่เป็นรีดผ้าช่วงที่มีแดด เออ เหมือนบ้านมีน้ำอุ่น เออ มีเครื่องทำน้ำอุ่น ท่านก็ไปซื้อหม้อต้มนะ เออ ผมเห็นหม้อต้มคนหนึ่งลงในกลุ่มโซลาร์เซลล์เนาะ โอ้ ผมเห็นว่า โอเคเลยนะ โอเคเลยนะ เออ ท่านน่าจะไปหาซื้อมาใช้ในใน Lazada ก็มีนะครับ เป็นหม้อต้มน้ำอุ่นนะ มีขนาด สี่สิบ ลิตร หกสิบ ลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบ ลิตร แล้วแต่ ตอนกลางวันเนี่ยมีแดดใช่ไหม ท่านก็ต้มน้ำเอาไว้ เออ มันจะเป็นถังขนาดใหญ่เลยแหละ ต้มน้ำเอาไว้ ถังนั้นมันจะเก็บอุณหภูมิได้ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมง เพราะฉะนั้นแล้วท่านต้มน้ำเอาไว้เนี่ย ถึงบ่ายสองบ่ายสามท่านก็ปิด พอตอนเย็นๆกลางคืนเนี่ยท่านก็มาอาบน้ำ แล้วก็เปิดน้ำเย็นผสม เห็นไหม เออ มัน มันปรับเปลี่ยนได้ มันปรับเปลี่ยนได้นะครับ เออ แล้วใครมีอะไรสงสัยเกี่ยวกับระบบ off grid ที่มัน ที่มันเออเรามีงบจำกัด แต่เราต้องการใช้น้ำอุ่น ใช้ รีดผ้าใช้ต่างๆอ่ะ คือท่านปรับการใช้งานมันได้ เออ มันไม่จำเป็นต้องว่า พอไปคุยกับบริษัทต่างๆบอกว่าใช้เครื่องทำน้ำอุ่นด้วย ใช้นี่ด้วย ใช้แอร์ด้วย ใช้อะไรด้วย โอ้คำนวณมาเฉพาะแบตซัดเข้าไปห้าหมื่นแล้ว ใช่ไหม แบตอย่างเดียวห้าหมื่นยังไม่รวมแผงเลย อินเวอร์เตอร์ยังไม่รวมอย่างเงี้ย โอ้โห งบประมาณเยอะแยะมากมายก่ายกองนะครับ มันเป็นพลังงานที่สะอาดนะครับ เราต้องใช้ได้ในราคาที่ถูกสิ แต่เราต้อง ปรับที่ตัวเราด้วยนะครับ ปรับที่ตัวเราด้วย คุณใช้ได้ แต่คุณแค่ปรับเปลี่ยนการใช้งานเล็กๆน้อยๆ มันจะทำให้เงินในกระเป๋าท่าน เหลือเยอะขึ้น อ่า อ่ะ ผมฝากไว้เท่านี้นะครับ อยู่กันมาประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้วเนาะ เช่นเคย